สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ ปอครับผมคือเก่าครับบรรจง Family ครับผม วันนี้พามาใส่เบ็ด เหยื่อเขียดคือเก่าพี่น้อง เอาเป็นสามมือซ้อนเลยเนาะพี่น้องเนาะเหยื่อเขียดเนาะ นี่ครับเขียด นี่ครับในถุงครับ เบ็ดครับผม มื้อนี้จัดเต็มเลยครับพี่น้องใส่70หลังครับ เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันหยุดครับบ่ได้เฮ็ดงานเนาะครับ มื้อนี้ ก็เลยว่าที่จัดเต็มมึงพี่น้องแต่ว่ามันเป็นมื้อนี้มันเป็นวันพระ <laughs> บ่รู้ว่ามันสิจังไดเนาะครับพี่น้องลองเสี่ยงดวงมึงเนาะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันเลยครับปีนี้ใส่หลายหลังครับสิพยายามให้ฮอดเช้าเลยครับ สิได้ถ่ายบรรยากาศ ยามเช้าให้พี่น้องเบิ่งนำว่า มันสิถืกแล้วมันสิเป็นจังไดลักษณะถืกนุ่มน้ำนุ่มน้ำคือยังอยู่ในคลิปบ่นะพี่น้อง เอาแบบสดๆเลยพี่น้อง หมายเฮาก็เป็นคลองแถวบ้านนี่แหละครับคลองใหม่ๆจกใหม่ๆเป็นแปลนดอกพี่น้อง ก็จะมีหม่องหกแน่ หกแน่บ่หกแน่ เสี่ยงดวงเอาครับผมมันกับปลามีอยู่ครับกะสิบ่หลาย ถือกะสิพอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอได้ลุ้นกันครับผม พี่ครับ ของที่เฮาสิใส่ครับ คลองมันเป็นคลองที่ ขุดปีนี้แหละครับแล้วก็น้ำรวด ช่วงพายุโนอึลแหละครับ น้ำมันก็รวดมาแล้วก็ ปลามันก็สิ มาน้ำน้ำแน่แหละครับก็พอได้กินแหละครับอาจจะบ่ได้หลายหรอกครับแต่ว่า พอได้ลุ้นพี่น้อง จังใดก็ลุ้นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เสี่ยงดวงเอาครับผม ขออนุญาตใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งช่วงยามเนาะครับเนาะทั้งกลางคืนทั้งยามเช้าเนาะพี่น้อง โอเคครับผม ไปครับไปลุ้นนำกันเลยครับผม ต้องยางกลับมาครับใส่เบ็ดบ่ทันแล้วหรอกครับ ใส่ได้จาก40กว่าหลังนี่แหละครับมันเบิดหม่องใส่ละ เฮ้ยครับยางมา ประมาณกลางทางนี่แหละครับ ถือแล้วครับพี่น้องตัวหนึ่งครับเป็นแปลนเลยครับ ปลาคอครับผมมันก็อาจจะบ่อ้วนมาเลย เพราะว่ามันบ่มีหญ้าครับของแถวนี้ อ่ะโอเคครับตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เห็นบ่ครับมันแปลนเลยครับ เก็บครับพี่น้องโอ้แต้มแรกแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ฮึบ มา แต้มแล้วพี่น้องเก็บก่อนเลย สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ พอกันตอนเช้าๆครับผม เบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง อู้ทะเลหมอกครับ หมอกโอ้อากาศดีครับพี่น้องยามเช้า พามากู้เบ็ดครับตอนเช้า เมื่อคืนนี่ว่าสิถ่ายให้เบิ่งมันบ่ถืกพี่น้อง ถืกตัวเดียวก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็สิถืกคือบ่ถืกก็ลุ้นกันเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ อากาศดีครับยามเช้าครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งยามเช้าจักเทื่อเนาะครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานเนาะครับเนาะ เลยว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งยามเช้าเนาะครับ ไปลุ้นกันครับผม ไปครับผม ไปครับผม ไปลุ้นนำกันครับ อากาศดีครับพี่น้อง ทะเลหมอกยามเช้า อู้ ยอดครับ หลังนี้ดู บ่ถืกครับผม โอ้ย ปลามีแต่ปลาน้อยหรอวะ หัวขาดเบิด เขียด เสียงหมาก็รู้ พยาบาลประกาศด้วยพี่น้อง นี่ก็บ่ถืก เก็บครับ โอ้ย ต่อครับ <coughs> เป็นไหนนอ เป็นเปลี่ยน เอ้า หลังนี้บ่แม่นถืกติพี่น้อง จมๆ มีปลาบ่นอเนาะ มึงพี่น้อง โอ้ย ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เป็นแปนเนี่ยพี่น้อง เป็นแปน เดี๋ยว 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 ครับ โอ้ย ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้ย ตัวใหญ่ครับ มา เอาละครับผม โอ้ย เห็นไหมพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย งาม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  เดี๋ยวขึ้นไปไกลๆ ฝั่งก่อนพี่น้อง อุ้ย เบ็ดหัก โอ้ หาย เบ็ดหักสอย นะครับ โอ้ งามครับพี่น้อง นะครับ เขียดยังติดอยู่เลย โอ้ ประมาณ 5-6 ขีดนี่ครับพี่น้องตัวนี้ สุดยอดครับ สุดยอด มาแล้วครับ แต้มแรกยามเช้าครับผม ตรงนี้มั้งพี่น้อง <coughs> เขียดยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง ครับ เขียดยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง มีคนถามว่าใส่ยังไงเนาะพี่น้องเนาะเขียดเนาะครับ นี่ครับ ปัก นี่ครับปากทางนี้นะครับ สอดออกมาทางหัวมันนะครับเด้อพี่น้อง นี่อยู่ในหอดเสาครับบ่มีตายครับ นี่ครับ ข้าวถึงสี่นี่ปล่อยเลยเด้อครับเนาะ ปล่อยเลย อึ๊บโอเค ยามต่อพี่น้อง เงียบครับเงียบเลย ถึกตัวเดียวครับ ปลากะสิคือจังหวะล่ะครับ น้ำไหมคลองไหม อันนี้ก็บ่ถือครับ เขียดก็ยังดินดีอยู่คือเก่าครับ ไปต่อพี่น้อง ยามเดียวๆพี่น้อง บ่ถือเลยครับ โอ้ย นี่ครับตะเวนกำลังขึ้นครับ บรรยากาศยามเช้าดีครับพี่น้องเอ้ย อากาศบ้านนอกเฮาพี่น้อง ถึงตัวเดียวครับ ตัวเดียวที่ให้เบิ่งตอนแรกแหละครับ ตัวเดียวโคโลเลยพี่น้อง โอเคอยู่ครับบ่ฟ้าว เมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่งอยู่ครับเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนได้สองตัวอยู่พี่น้อง แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ถ่ายเบิ่งแต่มื้อเช้าว่างเห็นแล้วครับถึกตัวเดียว บ่ฟ้าวดอกพี่น้อง <laughs> ขอบคุณ พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่า บ่ฟ้าวดอกพี่น้อง ก็ถืออยู่เนาะ พอได้กินพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจครับ ก็ขอบคุณนะครับเนาะสำหรับการติดตามรับชมนะพี่น้องเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สิมีหยังให้เบิ่ง ตื่นเต้นบ่เนาะพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ถือตัวเดียวโคโลเลยพี่น้อง สิกลับบ้านแล้วล่ะครับ สรุปผลงานเนี่ยพี่น้อง ตัวเดียวล่ะครับ ถ้ากระโตตรงอยู่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งอีกก่อน แต่ว่าตัวใหญ่อยู่พี่น้องคุ้มอยู่ครับพุ่น นะครับ โอ้งามอยู่พี่น้องอ้วนพร้อมนะครับ ประมาณครึ่งโลล่ะพี่น้องนะครับโอ้บ่ฟ้าวดอกเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับเด้อเอาไว้คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสิถ่ายเบิ่งอีกเนาะครับเนาะว่าสิพาไปเฮ็ดอีหยังเนาะใส่หม่องใดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะจังไดก็โชคดีเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับถ่ายคลิปครับพี่น้องผลงานเมื่อคืนครับนี่ครับปลา2ตัว
ตัวใหญ่ดีว่ะ
โลกว่าหมดแล้วพี่น้องใส่ซ้ำนี้ครับเมื่อคืนนี้พี่น้องเต็มมือเลยโอ้ยอด
ปลาห่างเนาะ
ปลาห่างแต่มันโตใหญ่คุ้มอยู่พี่น้องใส่ซ้ำนี้ครับเมื่อคืนนี้2ตัว40กว่าหลังนี่แหละ
โอ้เหี้ยอะไรวะ